การเติบโตเริ่มต้นจากใจ เมื่อเรากล้าลุกขึ้นใหม่ ทุกคนเคยประสบกับช่วงเวลาที่รู้สึกแล้วว่า เหนื่อยเหลือเกิน ใช่ไหมคะ ชีวิตมีทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลุกขึ้นหลังจากที่เราล้มไป เมื่อเราพูดถึงการเติบโต มันไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาทักษะ แต่จริงๆ แล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติในใจของเราเอง เมื่อเรากลัวการล้มเหลว หรือไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เราจะติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ แค่คิดว่าอาจจะไม่มีใครเข้าใจเรา หรือไม่มีวันที่เราจะทำได้ แต่ลองคิดเล่นๆว่า ในทุกๆ ความล้มเหลว เป็นโอกาสสำหรับการเรียนรู้ เคยไหมที่หลังจากเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมา เราเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าจริงๆ เรามีความสามารถที่จะสร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิมได้ หากวันนี้คุณรู้สึกท้อแท้ ไม่ต้องกลัวที่จะลองใหม่ ให้คิดเสมอว่าการเติบโตเริ่มต้นจากใจ มันคือการเริ่มต้นเล็กๆ เมื่อเรากล้าลุกขึ้นใหม่ เราก็จะพบกับโลกที่เต็มไปด้วยโอกาส อย่าลืมนะว่าทุกๆการล้มลงให้อะไรกับเรา และทุกๆการกลับมายืนใหม่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น คุณมีความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่หรือยัง มาแบ่งปันเรื่องราวกันในคอมเมนต์กันเถอะ